ค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ศิลปะพาเพลินค่ะ เรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องงานศิลปะภาพปะติดจากกระดาษค่ะ นี่เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนมารู้จักเกี่ยวกับวัสดุและอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการสร้างภาพปะติดจากกระดาษกันก่อนนะคะ งานศิลปะนะคะ ที่เกิดจากการปะติดจากกระดาษนะคะ จะต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของกระดาษต่างๆนะคะ ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับชิ้นงานนั้นนะคะ หรือกระดาษที่นำมาตัดหรือก็ฉีกเนี่ย ควรจะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง อาจเป็นกระดาษที่นักเรียนใช้แล้วนะคะ หรือกระดาษที่เหลือใช้ก็ได้นะคะ ในการนำมาสร้างสรรค์ศิลปะจากกระดาษนะคะ สอง เป็นกระดาษที่ไม่หนาหรือบางจนเกินไปนะคะ สาม ค่ะ กระดาษมีสีสันนะคะ แล้วก็ลวดลายที่สวยงามนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องดูให้เหมาะสมกับงานที่นักเรียนจะทำนั่นเองค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะนำมาสร้างสรรค์ชิ้นงานภาพปะติดจากกระดาษนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ ดินสอนะคะ กาวแท่งค่ะ กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ ให้เหมาะสมกับชิ้นงานที่นักเรียนจะ ทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่จะตกแต่งนะคะ อาจจะเป็นสีไม้ สีเมจิกก็ได้นะคะ กรรไกรค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นกระดาษสีนะคะ ที่อาจจะมีลวดลายหรือเป็นกระดาษสีพื้นก็ได้นะคะ หรือกระดาษเหลือใช้นะคะ เช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษนิตยสารต่างๆที่มีสีสันสวยงาม ลวดลายแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือกระดาษห่อของขวัญก็ได้อ่าอันนี้ก็คือเป็นวัสดุและอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะนำมาสร้างสรรค์ชิ้นงานเป็นภาพปะติดกัน การตัดหรือฉีกกระดาษให้เป็นภาพนะคะ ก็คือเป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ โดยการนำกระดาษเหลือใช้นะคะ หรือกระดาษที่นักเรียนหาได้นะคะ ที่มีสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็มาฉีกหรือตัดให้มีขนาดตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็นำมาปะติดลงบนกระดาษที่เราวาดรูปร่างไว้นะคะ ว่าเราจะทำเป็นลักษณะอะไรนะคะ โดยกระดาษที่ฉีกหรือตัดอันนี้นะคะ ก็จะนำไปแปะตรงรูปที่เราวาดไว้นะคะ ซึ่งกระดาษที่เอาไปแปะตรงนี้ก็คือจะแทนการระบายสีนั่นเองนะคะ แบบนี้ ซึ่งฉีกรูปร่างนะคะ ให้นักเรียนเริ่มจากลักษณะของรูปร่างของเลขาคณิตก่อนก็ได้นะคะ อ่า อาจจะเป็นทรงกลมทรงรีนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็อาจจะมีการพัฒนานะคะ ฉีกเป็นรูปร่างต่างๆได้นะคะ นี่ อาจจะเป็นแฉกห้าแฉกแบบนี้นะคะ หรือจินตนาการไปตามรูปแบบของภาพนั้นนะคะ อย่าง อย่างอันนี้อ่ะก็จะเป็นลักษณะของรูปร่างของปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายแบบนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำภาพปะติดจากกระดาษกันดีกว่านะคะ โดยนี่เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนก็นำดินสอเนี่ยนะคะ แล้วก็กระดาษพื้นสีขาวนะคะ มาทำการร่างภาพไว้ก่อน เหมือนกับคล้ายๆนักเรียนร่างภาพไว้นะคะ ว่าเราจะทำเป็นรูปแบบอะไรนะคะ จากนั้นนักเรียนไปหาเศษกระดาษมานะคะ หรือกระดาษเหลือใช้ที่นักเรียนอยากได้นะคะ มาฉีกมาตัดเลยนะคะ อาจจะใช้มือฉีกก็ได้นะคะ หรือใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ให้มีลักษณะรูปร่างอิสระนะคะ หรือรูปร่างเลขาคณิตตามที่นักเรียนต้องการก็ได้ จากนั้นนะคะ นักเรียนนำกระดาษที่นักเรียนฉีกที่นักเรียนตัดนะคะ ที่เตรียมไว้ที่เป็นชิ้นๆนะคะ อาจจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามจินตนาการของนักเรียนเลย มาทากาวค่ะ แล้วก็นำไปปะตรงภาพที่นักเรียนร่างไว้นะคะ ปะลงไปเลย อาจจะจินตนาการตรงนี้อ่าอย่างเช่นตรงนี้แทนเป็นภูเขาใช่ไหมคะ ภูเขาก็จะมีลักษณะสีเขียวอ่านักเรียนก็ใช้สีเขียวปะปะลงไปเลยตรงนี้ จากนั้นนะคะ เมื่อนักเรียนปะทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะมาออกรูปมาเป็นประมาณนี้ มีภูเขา มีทะเล แม่น้ำใช่ไหมคะ มีพระอาทิตย์ แต่อาจจะมีบางส่วนที่นักเรียนจะต้องมีการแต่งเติมภาพนะคะ อาจจะใช้ปากกาเมจิก สีต่างๆ ตกแต่งเพิ่มเติมไป หรืออาจจะเป็นสีไม้ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ตกแต่งออกมา เช่น เพิ่มนะคะ เพิ่มลักษณะของเส้นของพระอาทิตย์ออกมาแบบนี้ หรือเพิ่มตัวนกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะตัดเส้นให้มีความคมชัดขึ้นก็ได้ จากนั้นเรามาดูภาพตัวอย่างที่สำเร็จกันเลยค่ะ นี่คือเป็นภาพตัวอย่างที่สำเร็จนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้คือเราใช้กระดาษนะคะ ที่นักเรียนฉีกที่นักเรียนตัดนะคะ แล้วก็นำมาทากาวปะปะปะลงไปเลย แทนการระบายสีนั่นเองค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบต่างๆนะคะของ การใช้กระดาษนะคะมาตัด หรือฉีกนะคะแล้วก็นำมาจินตนาการเป็นรูปร่างต่างๆอย่างเช่นอันนี้นะคะก็เป็นลักษณะเหมือนกับ รูปของสัตว์ต่างๆนะคะแบบนี้นักเรียนก็จินตนาการตามภาพไปเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกนะคะอ่านี้ก็คือเป็นลักษณะของรูปดอกไม้นะคะโดยอาจจะใช้กระดาษนะคะเหลือใช้นะหรือ กระดาษนิตยสารอะไรที่สวยงามนะคะมีสีสันสวยงามหลากหลายแบบนี้นะคะก็นำมาฉีกหรือตัดนะคะออกมาให้มีลักษณะตามที่เรียนต้องการเลยแบบนี้ อ่าหรือแม้แต่แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของรูปของปลานะคะก็ฉีกกระดาษออกมาเลยค่ะแล้วก็ปะปะปะนะคะ หรืออาจจะตัดเป็นรูปของปลาแล้วก็นำมาปะเป็นลักษณะปลาตัวใหญ่อีกหนึ่งครั้งก็ได้แบบนี้ อ่านี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือผีเสื้อชมสวนนะคะนี่ เป็นรูปดอกไม้มีผีเสื้อมีก้อนเมฆ อ่ะนี่คือเป็นตัวอย่างทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับการ ปะกระดาษนะคะ ทีนี้คุณครูมีการบ้านค่ะการบ้านงานศิลปะภาพปะติดจากกระดาษนะคะโดยคำชี้แจงของครูให้นักเรียนนะคะดูภาพที่ครูให้มาดังต่อไปนี้นะคะแล้วให้นักเรียนเขียน และบอกคุณครูว่าวัสดุและอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการทำงานเนี่ย ในภาพนี้มีอะไรบ้าง นะคะและให้นักเรียนทำลงในสมุดหรือในกระดาษก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนดูเลยนะคะว่าในภาพนี้ มีวัสดุและอุปกรณ์ในการทำงานเนี่ย ชิ้นงานอันเนี้ยอะไรบ้างนักเรียนทราบคำตอบแล้วนะคะก็ให้เขียนคำตอบลงในสมุดหรือกระดาษก็ได้นะคะแล้วก็ส่งคุณครูนะคะในห้องเรียนออนไลน์ของชั้นป สอง เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะจากการ ปะ กระดาษเพียงเท่านี้นะคะเราพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ